แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาอะไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลก ดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลาง ทะเลใจ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ Mulberryเขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้มาด้วยงานเพลงสบายๆ <laughs> กลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิมเป็นประจำก่อนอื่นเดี๋ยวส่งกำลังใจให้ พี่ๆน้องๆที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่ฟังรายการอย่างเดียวนะชมรายการด้วย <laughs> นึกว่าตัวเองกำลังจัดรายการวิทยุอยู่นะ <laughs> วันนี้น้าหนวดพาเพื่อนๆมาดู ความดกนะครับของหม่อนขาวออสเตรเลีย อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราทำผลนะครับ ดกมากๆนะครับถ้า ก็ตั้งแต่ตอนที่ร้องเพลงมาจนถึงตอนนี้นะก็ถ่ายอยู่นะฮะ ก็แตกดอกออกผลทุกข้อตานะครับ ผลเยอะมากนะครับออกผลเยอะมากดกมาก เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ เพราะว่ามี หลายๆท่านก็ สอบถามมาว่านอกเหนือจาก ดำออสตุรกีไต้หวันสตรอเบอรี่แล้ววันก่อนเห็นน้าหนวดลงไต้หวันสตรอเบอรี่ไปสองรอบแล้ว นะครับทีนี้อยากดู ขาวออสเตรเลียบ้างเนี่ยดูฮะ คือออกผลเนี่ยเป็นกระจุกกระจุกเลยนะครับ ออก ทุกกิ่งที่แตกออกมาแล้วก็ทุกตา นะครับจะเห็นได้ว่าดกมากๆนะครับแล้วก็ เป็นหมอนที่มีรสชาติหวาน นะครับหวานไม่ติดเปรี้ยวนะครับขาวออสเตรเลีย เรา ถ้าเรามองจากด้านบนแบบนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะใบบังอยู่นะครับ แต่ถ้าเรามองจากด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นชัดเลย เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ามองจากด้านล่างเนี่ยคือจะเห็น เห็นหมดเลยว่า ตรงไหนที่ติดผลกี่ช่อกี่ช่อ เนี่ยนะครับ ดกมากนะฮะหม่อนขาวออสเตรเลียเนี่ยเป็นเป็นหม่อนที่ดกมากแล้วก็ ให้ผลรุ่นแรกๆเลยนะครับถ้าใครที่ กลับไปย้อนดู นะครับ ย้อนดูคลิปเก่าๆของน้าหนวดก็จะมี ขาวออสเตรเลียอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่เป็นหม่อนที่ ที่เราทำผลแล้วก็ถือว่า ดกมากๆนะครับ นะครับผลยังไม่สุกนะครับ ขาวออสเตรเลียเนี่ยจะมีความแปลกใหม่อย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่า หน้าหนาวนะครับถ้าหนาวจัดๆเนี่ยก็ ผลของเขาก็จะออกสี ขาวม่วงนะครับ ขาวม่วง นะฮะ ก็ออกดกทุกต้นเลยนะครับ เนี่ยเริ่มออกม่วงๆแล้วนะครับเริ่มออกม่วงๆ ติดผลดก นกก็ชอบกินเหมือนกันสายพันธุ์นี้ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่นกชอบ <laughs> คือนกก็ชอบกินอะไรที่หวานๆนะ ครับ ก็จะถือว่าเป็นหม่อนขาวที่ออก อ ออกผลดก นะครับเป็นหม่อนขาวที่ออกผลดกติดผลดก ช่วงนี้รกๆหน่อย เนี่ยเอาเริ่มออกม่วงๆบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ พามาดู <coughs> ไต้หวันเอ้ยไม่ใช่ไต้หวันสิ พามาดูขาวออสเตรเลียดูดูนะครับ เนี่ยผมจะถ่ายให้ดูเป็นกิ่งเป็นอันนั้นเลย ไม่ใช่ดกแค่ต้นเดียวนะครับก็คือทุกต้นที่เราปลูกอ่ะก็จะดกหมดเลย เห็นไหมฮะ เราต้องถ่ายจากข้างล่างเหมือนที่ผมบอก ถ้าถ่ายจากข้างล่างนะจะเห็นได้ชัดเลย ว่าดกจริงๆดกเหมือนหม่อนหม่อนไทยเลยเหมือนพวกเชียงใหม่เลย ทุกข้อตาที่หล่อนแตกออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือ จะต้องมีผลนะครับ ถ้าไม่มีผลเนี่ยจะไม่แตกตานะ ดูดิครับ เนี่ยโอ้ดกจริงๆดกมากประกวดได้เลย ประกวดความดก <laughs> อ๋อดูสิ ตรงไหนก็ออกผลน่ะ มันจะดกอะไรกันกันนักกันหนาเนี่ย <laughs> เอาดูต้นอื่นอีก ครับ โอ้ทางโน้นมีทีมงานเรา <coughs> ไฮ โอ้ กุริโกะ กุริโกะทากระ ให้ มุชิมุชิ อันน่านะคุยกันรู้เรื่องนะ <laughs> เอาดูต่อ เออ หรือว่าพอแล้ว เบื่อยังฮะ ถ้าเบื่อแล้วเดี๋ยวจะพาไปคุยกับกุลิโกะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับนี่คือ อ่าหม่อนขาวออสเตรเลียที่บอกนะครับก็คือ เป็นหม่อนที่ให้ผลดกติดผลง่ายติดผลไวติดผลเร็วเร็วนะครับ รสชาติก็ หวานไม่ติดเปรี้ยวนะครับขาวออสเตรเลีย นะฮะจะหวานไม่ติดเปรี้ยว ตรงนี้หญ้าเริ่มเริ่มมาเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเราจะมาตัดหญ้าเดี๋ยวตอนนี้พาไปหากุลิโกะสักนิดหนึ่งก่อน คุยกันไกลๆ กุลิโกะก็ไม่ค่อยได้ยินนะฮะ อายุเขาเยอะแล้ว ให้ อาริกาโต
โตะค่ะ
<laughs> ไหนกุลิโกะทำไรนี่
เก็บหม่อนค่ะ
ไหนดูซิได้บ้างหรือเปล่า
อืม
ป๊อด เอาเทียบกับหน้ากุลิโกะสิ โอ้หน้ากุลิโกะใหญ่กว่าอีก <laughs> โอ้ได้เยอะได้เยอะ
มืดแล้วมืดแล้ว
นะครับมืดแล้วนะครับ แต่ยี่นหนวดก็มาถากหญ้า เนี่ยวันนี้ก็ เก็บเมื่อวานก็ เก็บวันละตะกร้าก็พอนะได้วันละตะกร้า นะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยนะฮะเนี่ยหม่อนหม่อนผมเนี่ยก็ ไม่มีอะไรก็ต้นเล็ก แต่ว่าเรื่องของความดกเนี่ย บอกไว้ก่อนว่าผมไม่แพ้ใครในใต้ล่า <laughs> อ่านะฮะ เน้นเน้นเล็กๆแต่เจ๋ง นะครับเอาล่ะ วันนี้ก็ หมดเวลาแล้ว กินจักหมาก อืม อืม ชื่นใจ อร่อยมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้า เราค่อยมาคุยกันใหม่ นะครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วย ท่านกำลังมีความทุกข์ความโศก ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี นะครับ ก่อนจากกันก็ ไม่มีอะไรมากมายนะหนวดก็ขอฝาก ช่อง มะเดื่อฝรั่งนะฮะเอ้ยไม่ใช่ชื่อช่องมะเดื่อฝรั่งเลยชื่อช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นอ่านะครับ วันนี้ไปดูนะไปดูมะเดื่อฝรั่งของน้าหนวดนะเพิ่งลงคลิปไปวันนี้อีกคลิปหนึ่ง ผลใหญ่มาก นะฮะก็ไปติดตามได้นะฮะเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ส่วนท่านใดที่อยาก ได้สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผัก เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการ ทำน้ำหมักทำสารไล่มาลงแมลงต่างๆ ก็อย่าลืมแวะไปช่อง พี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแพลน ช่องนั้นสนุกสนานมากมากมาก นะฮะแล้วก็ได้สาระความรู้เต็มๆเลยก็แวะไปได้เลยนะครับ ไปกดติดตามกด subscribe สั่นกระดิ่งตีระฆังไว้เลย ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน ส่วนน้าหนวดวันนี้คงจะได้พากูริโกะกลับบ้านก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดี แล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ